หลังจากพวกเราได้ดู zombie วิ่งไล่ล่าถล่มลอนดอนจนราบคาบมาแล้วนะคะ ในภาพยนตร์เรื่องมหันตภัยเชื้อนรกถล่มเมืองค่ะ หรือ 28 Weeks Later เมื่อปี 2007 นะคะ แฟนๆ ต่างก็เฝ้ารอนะคะว่าหนัง zombie เรื่องนี้เนี่ยจะมีภาคต่อหรือไม่ค่ะ ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ 28 วันให้หลังเชื้อเขมือบคนนะคะ หรือว่า 28 Days Later ในปี 2002 ของผู้กำกับเดนนี่บลอยค่ะ ถือว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ zombie สุดคลาสสิกสำหรับหลายคนเลยนะคะ เป็นหนัง zombie ที่ลบภาพจำค่ะว่าศพเนี่ยต้องเดินกระเพกเดินช้านะคะ กลายเป็นผู้ติดเชื้อที่อัดแน่นด้วยความบ้าคลั่งแล้วก็รวดเร็วค่ะ เรียกว่าต้นกำเนิด zombie นักวิ่งนะคะ การได้เห็น zombie อัพสกิลค่ะ zombie ของบลอยเนี่ยมุ่งหน้าทำลายล้างคนเป็นนะคะ มันวิ่งเร็วค่ะ ไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่หยุดจู่โจมนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมีภาคต่อนะคะที่ปี 2007 นะคะ ในชื่อ 28 Weeks Later ค่ะ มหันตภัยเชื้อนรกถล่มเมืองนะคะ โดยเขาหยิบยกเหตุการณ์ช่วง 6 เดือนค่ะ หลังจากที่มหาภัยเชื้อนรกเนี่ยถล่มดินแดนสหราชอาณาจักรไปนะคะกองทัพสหรัฐค่ะประกาศชัยชนะเหนือสงครามปราบเชื้อไวรัสนะคะ และพร้อมที่จะเริ่มฟื้นฟูสภาพบ้านเมืองขึ้นมาใหม่ค่ะ เมื่อผู้อพยพกลุ่มแรกนะคะเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านของตนนะคะ ครอบครัวก็ได้อยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้งค่ะ แต่มีผู้รอดชีวิตรายหนึ่งค่ะ เขากุมความลับสยองไว้ โดยที่เจ้าตัวเนี่ยก็ไม่รู้ตัวนะคะ ว่าเชื้อนรกยังไม่ตายสิ้นซากค่ะ และเมื่อมันหวนกลับมาถล่มเมืองอีกครั้งนะคะ ก็เป็นอันตรายยิ่งกว่าเดิมค่ะ หลังจากผ่านมานานกว่า 2 ทศวรรษแล้วนะคะ ในที่สุดแฟรนไชส์เรื่องนี้กำลังจะกลับมาอีกครั้งค่ะ ซึ่งข่าวดีก็คือในภาคใหม่เนี่ยกำลังจะมาถึงนะคะ ยังคงได้ตัวของแดนนี่บลอยค่ะ แล้วก็อเล็กซ์ กอร์แรนนะคะผู้กำกับและก็มือเขียนบทจากภาคแรกกลับมานะคะ 28 Days Later ค่ะ 28 วันให้หลังเชื้อเขมือบคน 2002 นะคะ เป็นการแจ้งเกิดของคิลเลียน เมอร์ฟี่ค่ะ ในฐานะนักแสดงฝีมือดีคลื่นลูกใหม่อย่างเต็มตัวนะคะ ในด้านรายได้ของ 28 Weeks Later นะทำไปถึง 65.8 ล้านเหรียญค่ะ จากทุนสร้างแค่ 15 ล้านเหรียญนะคะ แล้วก็ 28 Days Later เนี่ยทำไปถึง 84.6 ล้านเหรียญนะคะ จากทุนสร้างเพียง 8 ล้านเหรียญค่ะ ทำให้ความพยายามพัฒนาภาคต่อเนี่ยมีมานานหลายปีแล้วค่ะ ตามรายงานล่าสุดของ The Hollywood Reporter นะคะ ได้มีการเปิดเผยออกมาค่ะ ว่าเดนนี่ บลอย แล้วก็ Alex Garland นะคะผู้กำกับและก็มือเขียนบทค่ะกำลังจะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในภาคต่อที่มีชื่อว่า 28 Years Later ค่ะ 28 Years Later นะคะ และคาดว่าทั้งคู่เนี่ยจะนำโปรเจกต์ใหม่นี้ไปเสนอขายให้กับสตูดิโอค่ะ แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแล้วก็ผู้ซื้อรายอื่นๆ ภายในสัปดาห์นี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะในรายงานนะคะยังได้เปิดเผยออกมาค่ะว่า 28 Years Later นะคะ ไม่ใช่ภาคที่ 3 ของแฟรนไชส์นะคะ แต่จะเป็นการเริ่มต้นไตรภาคใหม่ค่ะ แล้วก็จะมีภาคต่อตามอีก 2 ภาคในภายหลังนะคะแดนนี่บลอยค่ะ ถือว่าเป็นผู้กำกับ 28 Days Later ต้นฉบับนะคะ จะกำกับภาคแรกในไตรภาคใหม่นี้ค่ะ ส่วน Alex Garland นะคะ ซึ่งเป็นผู้เขียนบทค่ะ เขาก็จะเป็นผู้เขียนบททั้ง 3 ภาคเลยนะคะ โดยแต่ละภาคค่ะจะมีงบประมาณอยู่ในช่วงระหว่าง 75 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ย้อนกลับไปนะคะเมื่อปีก่อนค่ะ Alex Garland นะคะ ได้เคยออกมาเปรยๆค่ะ เกี่ยวกับโปรเจกต์ของ 28 Years Later นะคะ เขาบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยได้เปิดเผยภาคใหม่ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะห่างจากภาพยนตร์เรื่องแรกหลายสิบปีค่ะ โดยเขาได้กล่าวไว้ว่าในไม่กี่ปีที่ผ่านมามีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวผม นั่นก็คือ 28 Years Later หรือ 28 ปีต่อมาแดนนี่เนี่ยชอบไอเดียนี้มาโดยตลอด ดังนั้นเราสองคนจึงพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบค่อนข้างจริงจัง และค่อนข้างพยายามให้มันเป็นจริง ถ้าเขาไม่ต้องการกำกับมันด้วยตัวเอง ผมก็พร้อมจะทำมันต่อ หากเราสามารถดำเนินการตามความคิดที่ดีในลักษณะเดียวกันได้ หนัง 28 วันให้หลังเชื้อเขมือบคนเมื่อปี 2002 นะคะ กลายเป็นหมุดหมายสำคัญของหนังตระกูล zombie อย่างปฏิเสธไม่ได้ค่ะ มันผสมผสานความเป็นหนังวิทยาศาสตร์นะคะ หนังโลกล่มสลายนะคะ รวมมาไว้ด้วยกันอย่างแนบเนียนค่ะ และยังส่งต่อมรดกด้วยการมอบเหล่า zombie นักวิ่งนะคะ ให้กับภาพยนตร์จนถึงปัจจุบันค่ะ อย่างเช่นเรื่องวิบัติสงครามแซดนะคะ ซอมบี้แลนด์ค่ะ แก๊งคนซ่าล่า zombie ค่ะ ซีรีส์ The Walking Dead รวมถึงหนังของผู้กำกับแซ็ก สไนเดอร์ค่ะ Dawn of the Dead นะคะ รุ่งอรุณแห่งความตายค่ะ แล้วก็ Army of the Dead นะคะ แผนปล้น zombie เดือดเป็นต้นนะคะ เตรียมตัวลุ้นค่ะกับไตรภาคของ 28 Years Later ค่ะ จะได้รับการฉายทั่วโลกโดยสตูดิโอหรือสตรีมเมอร์รายใดนะคะ เนื้อเรื่องจะไปในทิศทางไหนค่ะ คิวฉายจะมาเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเกิดมีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมค่ะ แอดมินจะรีบนำมาคุยอีกนะคะ